มาดูห้องพักของ Costa Serena ว่ามีแบบไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากห้องไม่มีหน้าต่างหรือ Inside หรือ Interior นะครับ ขนาดห้องจะเล็กที่สุดแต่ก็พักได้สบายๆครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ท่านถึง สี่ ท่าน เตียงของท่านที่ สาม และท่านที่ สี่ จะเป็นแบบ Pullman Bed นะครับ ก็คือเตียงที่ดึงลงมาจากผนังหรือเพดานครับ ห้องแบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับท่านที่เน้นความประหยัดคุ้มค่า กินเที่ยวดื่มกิจกรรมเยอะนะครับ ใช้ห้องน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นห้องที่มีหน้าต่างครับ หรือ Ocean View หรือ Outside ก็คือห้องที่จะเป็นลักษณะห้องแบบเดียวห้องแบบแรก แต่ว่าจะมีช่องหน้าต่างครับ แต่ช่องหน้าต่างนี้จะไม่สามารถเปิดออกไปได้นะครับ จะเป็นช่องแสงที่เปิดปิดม่านได้เท่านั้นนะครับ พักได้ตั้งแต่ หนึ่ง ท่านถึง สี่ ท่านเช่นกันครับ ท่านที่ สาม โดยมากจะเป็น sofa bed และท่านที่ สี่ ก็จะเป็น Pullman bed หรือเตียงที่ดึงมาจากผนังหรือเพดานลงมาครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องแบบมีระเบียงนะครับ หรือ balcony ห้องแบบนี้นะครับก็จะมีระเบียงที่เปิดออกไปสูดอากาศออกไปชมวิวทะเล หรือชมวิวชายฝั่งด้านนอกได้นะครับ ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ท่านถึง สี่ ท่านเช่นกันครับ ขนาดห้องก็จะมีขนาดใหญ่กว่าห้อง สอง แบบแรกนะครับ ท่านที่ สาม ก็จะเป็น sofa bed ท่านที่ สี่ ก็จะเป็นเตียงแบบ Pullman bed นะครับ ห้องที่กล่าวมาทั้ง สาม แบบจะแบ่งย่อยออกเป็นห้องแบบพรีเมียมและห้องแบบคลาสสิกครับ ซึ่งจะมีขนาดห้องและการจัดวางต่างๆในห้องเหมือนกันทั้งแบบคลาสสิกและแบบพรีเมียมครับ ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นแบบพรีเมียม จะสามารถสั่งอาหารเช้าบางอย่างมาทานในห้องได้ครับ โดยส่วนใหญ่ห้องพรีเมียมจะอยู่ชั้นที่สูงกว่าห้องคลาสสิกครับ แต่ก็จะมีห้องพรีเมียมบางส่วนที่อยู่ชั้นเดียวกันกับห้องคลาสสิกบ้างนะครับ ห้องพรีเมียมจะสามารถรับบริการ room service ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนห้องแบบคลาสสิกก็จะมีเวลาจำกัดในการที่จะใช้บริการ room service ได้ฟรีนะครับ และอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหากใช้บริการนอกเวลาครับ ลำดับถัดมาก็จะเป็นห้องมินิสวีทครับ เรียกว่ามีระดับการบริการและขนาดห้องอยู่ตรงกลางระหว่างห้องมีระเบียงกับห้องสวีทครับ บางห้องอาจจะมีระเบียง แต่บางห้องก็จะเป็นห้องหน้าต่างขนาดใหญ่แทนครับ และจะได้รับสิทธิพิเศษบางอย่างที่เป็นของห้องตระกูลสวีทด้วยเช่นกันครับ เช่น ได้เช็คอินเข้าเรือและเช็คเอาท์ออกจากเรือเป็นกลุ่มแรกๆ และสามารถใช้โซนห้องอาหารโซนเดียวกันกับห้องสวีทได้เป็นต้นครับ ส่วนสิทธิพิเศษที่จะไม่ได้รับเหมือนกับห้องสวีทก็คือไม่มีแพ็กเกจเครื่องดื่มให้ครับ และห้องน้ำก็จะไม่มีอ่างอาบน้ำ มีแต่ฝักบัวเหมือนห้องแบบอื่นๆ และก็จะไม่มีบริการบัตเลอร์หรือคนรับใช้ส่วนตัวครับ รายละเอียดเหล่านี้ก็จะแตกต่างกันบ้างในแต่ละทริปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องสวีทและแกรนด์สวีทครับ ห้องสวีทและแกรนด์สวีทก็จะได้รับการบริการที่เหมือนกัน แตกต่างกันที่แกรนด์สวีทจะมีขนาดใหญ่กว่าห้องสวีทเกือบเท่าหนึ่งเลยครับ ถ้าเราจองห้องตระกูลสวีทเราก็จะได้ห้องที่ใหญ่ขึ้น มีโซนนั่งเล่นที่กว้างขวางโอ่อ่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็จะได้รับการบริการต่างๆที่ดียิ่งขึ้นไปด้วยครับ ห้องตระกูลสวีทจะมี butler คอยดูแลเป็นพิเศษ เราสามารถวาน butler ของเราให้ไปช่วยจัดการเรื่องต่างๆ หรือสอบถามได้ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับเรือให้เราได้เลยนะครับ หรือให้unpack กระเป๋าจัดเสื้อผ้าให้เราก็ยังได้นะครับ เหมือนมีคนรับใช้ส่วนตัวบนเรือเลยครับ สะดวกสบายสุดๆเลยครับ สำหรับห้องตระกูลสวีทเราสามารถที่จะเลือกความนุ่มของหมอนได้ครับ ว่าจะเอาความนุ่มที่ระดับเท่าไหร่ ห้องอาบน้ำก็จะใหญ่กว่าห้องแบบอื่นๆ และก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยครับ ซึ่งห้องแบบอื่นๆ จะไม่มีอ่างอาบน้ำมีแต่ฝักบัวนะครับ และในวันแรกก็จะมีเครื่องดื่ม Welcome Drink พวกไวน์หรือแชมเปญให้ห้องละหนึ่งขวด ก็จะมีผลไม้และอาหารว่างเสิร์ฟให้ในห้องทุกๆวันครับ และท่านที่จองห้องตระกูลสวีทนะครับ ก็จะมีโซนรับประทานอาหารในห้องอาหารหลักแยกเป็นโซนพิเศษโดยเฉพาะ ยกเว้นถ้าทานห้องบุฟเฟ่ก็จะไม่ได้แยกโซนให้นะครับ การเช็คอินเข้าเรือและการเช็คเอาท์ออกจากเรือก็จะเป็น priority ครับ คือจะได้รับสิทธิ์เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนเป็นกลุ่มแรกๆครับ ห้องสวีทและ Grand Suite ของทริปนี้จะรวมแพ็กเกจเครื่องดื่มแบบมีแอลกอฮอล์ที่เป็นแบบพรีเมียมให้แล้วนะครับสำหรับทุกคนในห้องเลยนะครับ ซึ่งสามารถดื่มได้ทุกอย่างในทุกรูปแบบบนเรือได้ไม่จำกัดเลยครับ คุ้มค่ามากๆครับ หากต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมในเรื่องเรือสำราญ สามารถสอบถามมาที่ cruise domain dot com มาได้เลยนะครับ